月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนาดีเช่นเคยกับนิยายเรื่องพวกผีรู้ดีชีวิตนี้ฉันผ่านอะไรมาบ้างเล่มสามนิยายวายแปลจีนยุคปัจจุบันนะคะแนวแนวผีๆนี่แหละแล้วก็จะบอกว่านิยายเรื่องนี้นะคะ เอ็น ซี เขาไม่โคมเนาะหลังจากที่นัดอ่านเล่มหนึ่งเล่มสองมาแล้วนัดก็ขำอีตาพระเอกของเราคือพี่แกรักเมียมากอะไรก็ภรรยาอะไรก็ภรรยากินข้าวก็ทำให้เมียกินบ้านก็กวาดเมียอยากใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้คือพี่แกรวยอ่ะเป็นเจ้าของตลาดที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะคือพี่แกกลัวเมียไม่รักมากเวลาเมียมองพี่พี่จะมีความรู้สึกว่า อ่า ฉันดูไม่ดีเหรอหรือว่าฉันหน้าตาไม่ดีหุ่นฉันไม่ดีหรืออะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเป็ดคุยกับไก่อะพูดไม่รู้เรื่องเหมือนนิยายเรื่องปีนั้นที่ข้าคะนึงถึงนะคะไม่ใช่อะไรนะวีเซอร์ก็พูดไม่รู้เรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนกันอ่านไปจนจบก็ยังไม่รู้เรื่องนะคะคนอ่านคือพี่เย่นะคะนัดอ่านแล้วก็คือขำความโก๊ะความกลัวเมียของพี่นะคะก็คือกลัวเมียไม่รักอย่างเดียวพระเอกชื่อเย่จิงจือเทียนซือมือปราบผีรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับความสามารถจนคนรุ่นเดียวกันเรียกว่ามัจจุราชเย่นอกจากฝีมือที่ว่าดีมากแล้วหน้าตาก็โดดเด่นมากรอบตัวเย็นชาจัดตัดผีก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ที่สำคัญคือคู่หมั้นของซีจยาคนหนึ่งดึงดูดผีอีกคนหนึ่งไล่ผีก็เหมาะกันดีนะคะนางเอกชื่อซีจยาที่เกิดมาพร้อมกับพลังหยินมากจนกระทั่งเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างเนื้อเรื่องมีประมาณว่าการเกิดมาพร้อมกับพลังหยินที่มากล้นจนเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างส่งผลให้ซีจยาต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงแต่แล้วคืนหนึ่งจู่ๆก็มีคนแปลกหน้าที่ให้มีความรู้สึกแบบคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดนะคะมาเคาะห้องเขาใครจะไปรู้ว่าเทียนซืออันดับหนึ่งแห่งวงการศาสตร์ลี้ลับผู้มีความสามารถโดดเด่นเหนือใครจนได้รับฉายานามว่ามัจจุราชเย่มันจะช่วยเหลือเขาถึงที่ช่างสมกับเป็นที่ถูกยกย่องให้เป็นแบบอย่างทางศีลธรรมของวงการศาสตร์ลี้ลับจริงๆนับแต่นั้นชีวิตที่ต้องอยู่คนเดียวมาตลอดก็มีใครอีกคนเข้ามาแทน หากทำให้โลกของซีจยาเริ่มมีสีสันได้พบกับความหฤหรรษ์หันษาและคนที่เข้ามาก็แบ่งปันความทุกข์ความสุขได้โดยไม่ต้องกังวลว่าพลังหยินในตัวเองเนี่ยจะส่งผลกับใครหรือเปล่าแต่ก็มีเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่าใครคนนั้นที่ว่าดันเป็นคู่หมั้นของซีจยาซึ่งมันหมายกันไว้มาตั้งแต่เล็กด้วยนี่สิมาค่ะมาเข้าเรื่องกันเล่มนี้พระเอกของเราพี่เยมีเลิฟซีนสิบแปดบวกด้วยแล้วก็เป็นแบบบรรยายด้วยนะคะแต่พี่เย ดันอายเมียสิ ไม่ได้ พี่ต้องลุกน้องบ้าง แต่พี่ยังลุกจูบอยู่นะ ถึงจะอายน้องก็เถอะ ตอนจบเล่มสองเราอ่านค้างถึงเรื่องกุมารทองจากไทยใช่ไหมคะ แล้วก็มาตามติดฟางโม่ถิงดาราดัง แล้วได้พี่เย่กับซีจยาช่วยเหลือ ก็ดูเหมือนว่าจะโดนเล่นงานหนักถึงขั้นบาดเจ็บกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอกับผีต่างชาติอย่างกุมารทอง ตอนแรกก็คิดว่าฟางโม่ถิงเลี้ยงกุมารทองไหม เพราะว่าดาราที่ดังๆเขาก็เลี้ยงกันทั้งนั้นแต่ปรากฏว่าฟางโม่ถิงไม่ได้เลี้ยง แต่คาดว่าตามมาจากไทยหรืออาจจะมีคนเลี้ยงก็ได้ และก่อนหน้านั้นเนี่ยฟางโม่ถิงเขาเคยรับงานที่ไทยด้วย นี่เล่นถึงขั้นบาดเจ็บนะคะ พอจับได้แล้ว ผู้จัดการยังต้องแบกฟางโม่ถิงออกมา คือจะบอกว่าบาดเจ็บผู้จัดผู้กำกับก็ได้แต่บอกว่ามีผีตามรังควานเหรอ แล้วใครมันจะเชื่อล่ะคะถูกไหม ดังนั้นพี่เย่เลยต้องให้คนในศาสตร์วิชาลี้ลับเนี่ยมาจัดการผีกุมารทองตัวที่ว่า แต่ว่าเป็นกุมารทองต้องมีคนเลี้ยงถึงจะมีชีวิตอยู่ได้ แต่ผู้จัดการก็รู้แล้วว่าเป็นใคร ก็ถือเป็นคู่แข่งเหมือนกัน แต่แค่คู่แข่งนะยังทำแบบนี้ได้ แต่ว่าอีผีลูกกอกก็โดนพี่เย่จัดการเหมือนกัน สรุปว่าไปจับผีรอบนี้ได้เงินมาหนึ่งล้านอะไรแบบเนี้ย ทีนี้อยากเลิกก็อยากเลิกนะคะ อยากเลิกเป็นนักแสดงอยากหันมาจับผีไปเลย ก็คือจับทีเดียวรวยไปเลยอ่ะ นี่อะไรกลัวอะไร มีผู้ชายหล่อๆยืนช่วยเหลืออยู่ข้างๆ แต่ต่อให้น้องไม่ทำงานก็มีพี่เย่คนดีคอยเปย์อยู่แล้ว คือรวยมาก มีตลาดเป็นของตัวเอง มีธุรกิจเป็นของตัวเองหลายอย่าง มีนั่นแหละค่ะ แล้วนักพจน์หันหนานอี้มาหาพี่เย่แล้วบอกว่า คือจะพาน้องซีจยาไปสำนักเทียนจี ตอนแรกพี่เย่ไม่อยากให้เมียไปนะ ถึงจะไปพี่ก็จะไปเป็นเพื่อนนั่นแหละ แต่ว่ามันมีเหตุวุ่นวายในฉางอานนั่นคือ ขบวนร้อยภูตผียามราตรี ถ้าใครเคยดูอนิเมะญี่ปุ่นเรื่องร้อยพูดขบวนร้อยภูตผีนะคะ มันเป็นอนิเมะญี่ปุ่นคือมันอลังการมากเลย มันน่าจะมีอยู่สามภาคหรือเปล่า เออ ขนาดพี่เยยังบอกว่าขบวนร้อยภูตผีที่ว่าเนี่ย เคยได้ยินแต่ของญี่ปุ่นก็ไม่นึกถึงว่าจีนจะมีด้วย แต่หนานอี้เองก็บอกว่าขบวนร้อยภูตผีของจีนมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซางและโจว ในสมัยโบราณร้อยภูตผีจะแห่แหนกันออกมาในเทศกาลสารทจีนกลางเดือนเจ็ด ออกจากประตูยมโลกมาสู่โลกมนุษย์ เพื่อเสพสุขกับเครื่องจักรเซ่นไหว้ของคนรุ่นหลังสมัยโบราณ คนเชื่อเรื่องเทพเจ้าและผี ขนาด ของขบวนแห่กลางคืนจะยิ่งใหญ่มาก แต่ปัจจุบันไม่มีขบวนร้อยภูตผียามราตรีต่อไป เหตุผลแรกคือไม่มีผีทรงอำนาจถึงขนาดที่สามารถสั่งการร้อยภูตผี ให้เริ่มขบวนในตอนกลางคืนได้ เหตุผลที่สองนั่นคือ เพราะผู้คนไม่เชื่อเรื่องผีและเทพเจ้า ทำให้แรงศรัทธาและการเซ่นไหว้ในโลกมนุษย์ลดลงไปมาก ดังนั้นขบวนร้อยภูตผียามราตรีจึงต้องมีผีที่ทรงอำนาจหนึ่งตน เป็นผู้นำและต้องทรงอำนาจถึงขนาดสามารถต้านทานพลังหยางในโลกมนุษย์ได้ ซึ่งขบวนร้อยภูตผีในยามราตรีในฉางอัน ตอนนี้เริ่มเมื่อสิบวันก่อน หลังจากที่ไม่มีมานานแล้ว เดินขบวนไปจางกลางเมือง จากนั้นก็ไปตีระฆังสิบสองครั้งแล้วหายไป คือตีระฆังแล้วหายไปแบบนี้อะนะ แต่พอพี่เย่เข้ามาดูปรากฏว่ามันไม่ใช่ขบวนร้อยภูตผีนะคะ แต่มันคือขบวนของผีเล่ร่อน แต่มันคือขบวนของผีเล่ร่อนที่มีตบะ สามสิบ ปี สี่สิบห้า ปี และมีมากสุดก็คือ ห้าร้อย ปีเป็นผู้นำ จะต่างกันยังไงตบะ ห้าร้อย ปีเป็นผู้นำ ไม่ใช่รวมตัวกันแค่ หนึ่งพัน ตนนะ รวมตัวกันเป็นหมื่นตน ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังเที่ยว โดยไม่รู้ว่าที่นี่มีผีเล่ร่อน หนึ่งหมื่น ตน รวมกันอยู่ อันนี้คือพี่เย่กับเทียนซือคนอื่นเขาก็ช่วยกันกางเขตอาคมทิ้งไว้ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงรู้สึกแค่ว่า เออ อากาศวันนี้มันเย็นสบายดีนะ เออ แต่ที่มันแปลกคือ อีผีเล่ร่อนกลุ่มนี้เนี่ย พอตีระฆังเสร็จสิบสองครั้งก็หายไปเลย และจะมีมังกรทองคอยปกป้องผีเล่ร่อนพวกนี้ มันหมายความว่าไง เทียนซือพวกนี้เข้าไปใกล้ มันก็จะคอยปกป้องผีพวกนี้ พี่เย่ก็ยังถามเลยว่านี่มันอะไรนะ คือมันอันตราย อันตรายมากนะ แต่พี่เย่ก็ยังหันไปส่งข้อความหาน้องว่า อย่ามาฉางอัน ตอนนี้ฉางอันอันตราย คือสบายใจแล้วหนึ่ง เทียนซือคนอื่นเขากำลังคุยกำลังซีเรียสเรื่องผีนะคะ แต่พอก็ยังมีอารมณ์ส่งข้อความหาเมีย ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น ไม่อยากแยกจากน้อง คุณพี่คะ คุณพี่ตลกไปแล้วนะคะพี่เย่ เรื่องอื่นพี่ไม่ห่วง แต่เรื่องเมียพี่อะไม่ได้อยู่ที่นี่พี่ก็สบายใจ และในศาสตร์วิชาลี้ลับ มีหลายสำนักที่สามารถทำเงินได้มาก แต่พี่เย่คือคนที่ทำเงินได้มากที่สุด และยังเป็นอันดับหนึ่งด้วย คือพูดง่ายๆว่าพี่รวยมากนั่นเอง พี่จับผีพี่ขายของวิเศษ หลังจากนั้นก็ยังมีตลาดผีพออย่างที่จัดขึ้นปีละสองครั้ง เปิดโอกาสให้ผีให้คนเข้ามาขายสินค้าของตัวเองได้โดยมีค่าเช่าในราคาที่สมเหตุสมผล คือเอาแค่นี้พ่อก็รวยจะแย่อยู่แล้ว ดังนั้นตลอดระยะเวลา สองร้อย ปี มีคำพูดที่เล่าลือกันว่า ในสำนักเทียนกง และหุบเขาเสินหนงว่า ผู้ที่ทำลายเขาอูเซียงได้ จะมีรับรางวัล หนึ่งร้อย ล้านคะแนน เขาอูเซียงคือสำนักของพี่เย่ค่ะ อยู่ยงคงกระพันมาหลายรุ่น แถมสามารถสยบวงการลี้ลับได้ทุกรุ่นอีกด้วย ที่หนึ่งในวงการลี้ลับสามารถซื้อเบนซ์ได้ ส่วนเงินหยวนพี่เย่ก็มีได้ไม่อั้นเช่นกัน รวยขนาดนี้ แล้วเราจะไปเรียนทำไม จับผีดีกว่า แต่ที่ซีจยารู้คือ นักพจน์จู่เฟิงบอกว่าที่มันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะสุสานจักรพรรดิ ปฐมจักรพรรดิพ่อของเพื่อนสนิทอย่างจูอิง ตอนนี้จูอิงเป็นฮ่องเต้แล้วด้วย แต่ปฐมจักรพรรดิอยู่ในสุสานแล้วยังไง จะออกมาได้ยังไง หลิงเซียวเราไม่ได้ มาดูหรือยังไง จูอิงเลยบอกว่าเดี๋ยวหาก่อนว่าเสด็จพ่ออยู่ในสุสานปฐมกษัตริย์ไหม ใครหายไป เพราะมังกรทองเนี่ยก็น่าจะเป็นฮ่องเต้ ปฐมจักรพรรดิอ่ะเออข้ารับใช้ทหารทั้งหมดจูอิงตรวจสอบแล้วว่าทุกคนอยู่ครบจูอิงเลยบอกซีจยาว่าข้าจะเข้าไปในตำหนักชั้นในไม่ได้ข้าจะยั่วโทสะเสด็จพ่อแล้วพ่อก็จะมาด่าข้าปรากฏว่าพ่อหายไปหายไปเลยแต่ปรากฏว่าซีจยาก็เลยไปอาฉางอันพร้อมกับจูอิงลูกชายปฐมกษัตริย์พอมาถึงปุ๊บพี่เยอยากมาหาเมียแต่ยังยุ่งอยู่ก็เลยออกมาไม่ได้แต่ว่าจูอิงนั่งอยู่บนพระบรมสารีริกธาตุมาหาพ่อโดยยอมแลกอายุขัยในการบำเพ็ญ หนึ่งพัน ปีเพื่อพาพ่อกลับสู่ศาลจักรพรรดิมังกรที่ทุกคนเห็นในสนมฉางอันนั่นคือปฐมกษัตริย์สาเหตุที่ปฐมกษัตริย์ออกมานอกสุสานได้นั่นเพราะวันหนึ่งจูอิงกำลังเรียนหนังสือแล้วข้างนอกมีช่างกำลังต่อเติมเทียนสื่อกลางขายอาคมปฐมกษัตริย์ว่าพวกนี้รบกวนจืออิงก็เลยจะออกไปจัดการแต่ปรากฏว่าออกไปแล้วเลยทำให้ค่ายอาคมพวกนั้นคุ้มครองกษัตริย์หลิงเซียวเลยลงโทษอะไรไม่ได้พูดง่ายๆก็คือมองไม่เห็นนั่นเองการที่จูอิงออกมาหาพ่อข้างนอกจูอิงก็เจ็บปวดเหมือนกันคือทั้งร่างได้รับบาดเจ็บแบ่งวิญญาณมาอะไรเงี้ยปฐมกษัตริย์นะคะมีลูกชายสามคนแล้วจูอิงเนี่ยเป็นลูกคนกลางแต่เหมือนก็รักแต่ลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็กอะไรประมาณนั้นนะไม่อนุญาตให้เข้าตำหนักชั้นในนั่นเพราะว่าจืออิงอ่อนแอหากเข้าตำหนักชั้นในคนเดียวจะอันตรายพ่อก็เลยมักจะพาเข้าไปเป็นการปกป้องลูกชายคนกลางจูอิงเลยบอกว่า พี่ชายกับน้องชายเนี่ยเขาก็ตายไปนานแล้วหากเขาไปเกิดใหม่ข้าจะช่วยพ่อหาเขาให้พ่อก็เลยบอกว่าที่ออกมานอกสุสานแล้วกลับไปไม่ได้มาตามหาลูกสองคนแต่เป็นเพราะว่าหลงทางกลับไปไม่ถูกต่างหากพ่อที่ไม่ยอมรับว่ารักลูกและห่วงลูกคือพ่อสายซึนน่ะรักลูกชายนะคะแต่ปากแข็งส่วนพี่เย่ก็ปกป้องน้องให้ไม่ให้ได้รับอันตรายตลอดพอพระเอกธงเขียวของเราปฐมกษัตริย์นี้ตลกนะคะเครื่องแปลภาษาเครื่องกดพัง ก็ซีจยาก็เลยเผาให้แต่ละครั้งเครื่องพังทีนี้มันก็พังบ่อยก็เลยมีข่าวในวงในว่าพวกผีก็รู้ดีว่าตอนอยู่ฉางอันปฐมกษัตริย์จินซีเรียกน้องซีว่าลูกทรพีแน่นอนว่านักพจน์พวกนี้ไม่รู้ว่าจูอิงคือลูกชายฮ่องเต้อยู่ด้วยแถมพี่เย่ก็ยังเรียกซีจยาว่าภรรยาอีกด้วยแต่ร่างไตรอสูรของพี่เย่ที่คู่กับร่างยินของซีจยาคือของคู่กันและคนไม่สามารถเข้าใกล้พี่ได้ถึงมันจะสะกดเอาไว้แต่เมื่อมันสำแดงก็ต้องเจ็บปวดทุกคนล้วนไม่กล้าเข้าใกล้พี่มีแต่ซีจยาเท่านั้นที่สามารถเข้าใกล้ได้ร่างไตรอสูรของพี่เย่ถือว่ามีความชั่วร้ายแรงมากก็คือความชั่วร้ายนะคะส่วนร่างหยินของซีจยาทุกครั้งที่ไอความชั่วร้ายเข้าใกล้ซีจยาพลังหยินของซีจยาก็จะอ้อมออกไปไม่สามารถเข้าใกล้ร่างของซีจยาได้นั่นเรียกว่าร่างหยินสุดขั้วเทียนซือในวงการก็ล้วนแล้วแต่มองเห็นทั้งหมดว่าไอนี้ไอสีดำสุดขั้วเนี่ยมันมาจากที่ใด และยังอึ้งว่าทำไมช่วยพี่เย่ได้ เพราะทุกคนหากเข้าใกล้พี่เย่ร่างคงสลายตายไปแล้ว พี่เย่เจ็บปวดมาก ตอนที่กำลังแย่ พี่เอาของทุกอย่างมาประเคนให้น้อง ขณะในโม่โตของวิเศษอูเซียงหลีให้ไปหมด และถามว่าคุณไม่ต้องการผมแล้วเหรอ อะไรแบบเนี้ย คืออ้อนวอนขอคนที่อยู่ข้างกายพี่คนเดียวนี่แหละ พระเอกธงเขียวของเรา เทียนซือพวกนี้เอ็นดูพี่เย่มากนะ คือน้องรู้แหละว่าตัวเองอยู่กับพี่เย่แล้วมีความรู้สึกดีต่อกัน แต่นั่นมันไม่ถึงว่าต้องแต่งงานกับกันซะหน่อย เทียนซือพวกนี้ก็พากันคิดถึงการแต่งงานของสองคนนี้แล้วเห็นไหม นัดว่านะ มือซิปสองสองคนนี้คือเทียนซือพวกนี้นี่แหละ แต่อาจารย์ของพี่เย่ได้มั่นน้องมาตั้งนานแล้ว เพราะลูกศิษย์ตัวเองนั้นมีร่างไตรอสูร ฉะนั้นก็ต้องแต่งงานกับร่างหยิน หรือก็คือต้องบำเพ็ญคู่นั่นเองนะคะ ถึงจะสามารถจัดการกับร่างไตรอสูรได้ นักเพิร์เฉินซิ่วยงพูดกับหนานอีนะว่า อาจารย์ไม่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลขนาดอาจารย์ของพี่เย่ที่สามารถหาภรรยาร่างหยินสุดขั้วมาให้ลูกศิษย์ของตัวเองได้ แต่ตอนนี้อาจารย์มีใจเดียวกันคืออี้หลิงจือ อาจารย์ของเย่จิงจือ หนานอี้คู่บำเพ็ญเพียรของลูกศิษย์คนดี ไม่จำเป็นต้องผู้หญิงก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้ไม่ว่า นั่นคือเขียนก็คือแบบเออเทียนซือพวกเนี้ยเป็นมือทรงซิปสายวายกันหรือไงคะ หนานอี้เป็นลูกศิษย์จะทำอะไรได้คะ นอกจากบอกว่าตัวเองเชื่อฟังอาจารย์ แต่ข่าวใหญ่ที่พวกเทียนซือส่งไปในพวกผีก็รู้ดีว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจินซีฮ่องเต้จอมหลงซาง หรือจินซีเรียกฮ่องเต้ หรือจินซีฮ่องเต้เรียกซีจยาว่าลูกชายนะคะ พี่เยเรียกซีจยาว่าภรรยา เอาง่ายๆว่าหัวข้อนินทาในคอลัมน์คือใครคือคู่มั่นของพี่เยนะคะ ที่กำลัง popular แล้วก็มาแรงสุดๆ พี่เยมีฉายาว่ามัจจุราชเย น้องซีจยามีฉายาว่าราชาผี และสองคนนี้คือคนในวงการรวมถึงผีที่กลัว แล้วดับเป็นเป็นคู่มั่นกันอีก ผีก็ซวยไปอีกสิ ก็คือใน ในบอร์ดของพวกผีก็รู้ดีว่าฉันลำบากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีแค่คนนะคะที่ อ่าสามารถเขียนคอนเทนต์เขียนคอลัมน์อะไรพวกนี้ได้ ผีก็ยังเป็นสายให้กับคนพวกนี้ได้เช่นกัน แล้วก็ยังสามารถเปิดเข้าไปอ่านได้ด้วย เทียนซือพวกนั้นไม่จับผีด้วยมือเปล่า เพราะกลัวพลังหยินจะทำอันตราย แต่น้องซีเนี่ยก็สามารถจับผีด้วยมือเปล่าได้ แถมยังทำผีแขนหักคอหักอีกต่างหาก เจ้าไหมคะ ส่วนอีพีเยอยู่กับเมียค่ะ เมียทำกับข้าวให้กินคอยดูแล และอีพีคิดเองเออเองเก่งมากนะ นี่คือภรรยาที่อาจารย์มอบให้ คือภรรยาจะอยากแต่งไม่อยากแต่งไม่สำคัญเท่าที่พี่จะได้อยู่กับน้อง นั่นพี่แกเป็นผู้ชายที่แสนดีอีกแล้ว แถมยังคิดเองเออเองเก่งอีกด้วย และซีจยาพูดพี่พูดกับพี่ว่า คุณมอบตัวคุณให้ผมแล้ว คุณดีขนาดนี้แสนดีขนาดนี้ ผมตอบแทนอะไรให้ไม่ได้ เย่จิงจือ ผมได้แต่มอบตัวคนให้คุณบ้างดีหรือไม่ แน่จะชวนกันขึ้นเตียงอีกแล้วค่ะทุกคน แต่พอรู้ว่าตัวเองกับผู้ชายใจตรงกันปุ๊บซีจยาคือลุกพี่เลยค่ะ แต่พี่ทำกับข้าวอยู่ น้องก็ไปกอด พี่เอเรื่องความรักพอเข้าใจนะคะ ติดลบมากเรื่องเนี้ย ฉลาดทุกเรื่องนะคะ เรื่องการแสดงออกเนี่ย ยกเว้นเรื่องความรักนะคะ พี่ skill ติดศูนย์มาก เช่นซีจยากอดพี่อยู่ แบบนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จูบกันแล้วนะคะ ก็คือถึงมือมีจานแล้วไงก็จูบได้ไหม แต่พี่บอกน้องว่าตอนนี้กอดยังไม่ได้ แล้วเดินไปวางของกินค่ะ คือน้องซีก็อึ้งนะว่าทำไมพี่เย่ถึงซื่อบื้อขนาดเนี้ย น้องก็แบบบอบอนะจูบผมสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกันแปลกมากนะ พี่เย่สามารถอยู่ได้หลายวันโดยที่ไม่ต้องนอนได้ แต่ซีจยาต้องนอนนะคะซีจยาเป็นห่วงสุขภาพพี่เย่เลยบอกให้พี่เย่พักผ่อนได้ แต่พี่เย่ไปจับผีทุกคืน ในตอนที่น้องกำลังหลับ และพอน้องตื่นมาน้องก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยฝีมือพี่ พอพี่ได้ยินว่าน้องอยากให้พี่พักผ่อนห่วงสุขภาพ คุณพี่อย่าดีกับคนอื่นมากนัก และพี่เย่ก็เลยบอกว่าผมดีกับคุณแค่คนเดียว แล้วพี่เย่ดันตีความไปเองว่าภรรยาของผมทนแยกจากผมไม่ได้ ความคิดเองเป็นเองนะคะ เป็นตุเป็นตาของพี่เย่เนี่ย พี่เย่อารมณ์ดีมีความทำความสะอาดห้องเสร็จก็ไปใจตลาดกลับมาทำกับข้าวนะคะ ทั้งๆที่อากาศก็ร้อนแต่พี่เขาอารมณ์ดีอ่ะเออรักเมีย ประเด็นสองคนนี้คบกัน แต่สองคนนี้ก็ไม่ได้เข้าใจกันหรอกค่ะว่าเป็นคนรักกันแล้วต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ความรักของพี่เย่คือเปนะ พี่บอกว่าคะแนนของผมส่วนแบ่งการตลาดของตลาดพอหยางของวิเศษที่ผมมีล้วนเป็นของคุณ ผมให้คุณที่เป็นของผมเนี่ยผมให้คุณหมด มันก็เหมือนเวลาผู้ชายมาพูดกับเราว่า เงินในบัญชีธนาคารรถบ้านที่ดินทุกอย่างล้วนเป็นของคุณอะไรเงี้ย แล้วเผยวี่มาหาน้องซีจยาแล้วบอกว่า ในบทความพวกผีก็รู้ดีบอกว่าซีจยาคือว่าที่ภรรยาของพี่เย่น้องซียังตกใจเลย แต่พี่เย่ยังย้ำอีกนะว่า น้องซีจยาเป็นว่าที่ภรรยาของพี่จริงๆ ขนาดพี่ยังย้ำเลยทุกคน ความรักเมียของพี่นะคะ พี่เอาพลังหยินของน้องซีมาทำเป็นแบบสำรองแล้วขาย นักพจน์คนอื่นมาขอซื้อมาขอลดพี่ก็ไม่ยอมนะ เพราะมันสามารถใช้ทดแทนแบตได้ห้าก้อนกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นของพี่ พี่อาจจะช่วยลดได้ แต่พี่นี่มันเป็นเงินของเมีย พี่เลยยอมลดให้ไม่ได้ พี่เย พี่เป็นผัวดีเด่น มีการขอจูบน้องไปอีกค่ะ คือที่พี่ขอเพราะอาจารย์เคยสอนว่า ถ้าจะจูบภรรยาให้ขอภรรยาก่อน พี่เลยขอเพื่อ คงเรื่องความรักนี่แหละ พี่ซื่อมากเลย จูบแล้วไม่พอใจค่ะ น้องซีก็เลยลุกจูบพี่แทนแล้วบอก นี่ต่างหากคือจูบ จูบพี่แล้วอายเองแบบนี้ก็มีด้วย พี่ยังมีการถามอีกว่า ครั้งต่อไปผมยังจะจูบคุณได้อีกไหม น้องก็งงว่าทำไมจะจูบไม่ได้ล่ะ น้องก็เลยบอกว่าได้อยู่แล้ว พี่ก็ยังย้ำเพราะไม่มั่นใจว่า เช่นนั้นผมจูบคุณตอนไหนก็ได้ใช่ไหม น้องก็เลยบอกว่าก็คนรักกันเนี่ยจูบที่ไหนตอนไหนก็ได้นี่ไม่ใช่หรอ เช้ามายังทำกับข้าวให้น้องกิน แทนสื่อคนอื่นเขาเห็นกันหมดว่าสองคนนี้รักกันขนาดไหน พี่เย่ทำกับข้าว ดูแลบ้าน ดูแลน้องจนคนอื่นเขาพากันกินอาหารหมากันหมด ทุกคนคงเข้าใจนะคะว่าเทียนซือทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นโสดกันทุกคน เห็นสองคนนี้หวานก็เหมือนแจกอาหารหมาให้คนโสดนั่นเอง ตอนที่อาจารย์ของพี่เย่ตาย เพราะสู้กับปีศาจภัยแล้งในสุสาน นักพรตฝูซันกับหยางเจ๋อเป็นคนพาเข้าสุสานโบราณ ไปเอาร่างเท่ากระดูกของอาจารย์ของพี่เย่ ผู้อาวุโสที่สู้วันนั้นคือตายไปหลายคนเลยนะคะ สี่คนก็ตาย อาจารย์ก็ตาย เหลือพี่เย่อยู่คนเดียวแบบนี้ ทุกคนที่ตายก็ล้วนแล้วแต่เป็นโครงกระดูกหมดยกเว้นอี้หลิงจือ อาจารย์ของพี่เย่ที่คงภาพลักษณ์สมัยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ศพไม่เน่าเปื่อย และยังนอนยิ้มอีกด้วยแล้วอาจารย์ก็ยังพูดได้นะว่า พอพี่เย่จะพาออกไปนะคะ อาจารย์ก็เลยถามว่าวิญญาณอาจารย์น่ะว่าภรรยาของลูกศิษย์ตัวเองชื่ออะไร และน้องซีก็ยังคิดว่าอาจารย์ของพี่เย่มั่นหมายผิดคน เพราะเขาไม่ใช่ผู้ชายจนตอนนี้พี่เย่เห็นน้องเป็นเมียมาโดยตลอด แต่ความเป็นจริงแล้วอาจารย์ของพี่เย่รู้ดีมาตลอดว่าน้องเป็นผู้ชาย แล้วมั่นไว้ให้ลูกศิษย์สุดที่รัก ให้เหมาะกับร่างไตรอสูรของพี่เย่ ในสุสานโบราณแห่งนี้ มีปีศาจภัยแล้งที่ถูกขังไว้รวมกับอาจารย์ของอาจารย์เย่อีกด้วย เออ ก็เลยถูกพี่เย่กำจัดทั้งๆที่ยังหลับอยู่ ซีจยามีนิสัยชอบแจมความสนุก ก็เลยอยากจะเห็นว่าปีศาจภัยแล้งที่ว่าเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไง สรุปว่าผีภัยแล้งที่ว่ามันหน้าตาเหมือนคนนี่แหละ ก็ที่พอมีสร้อยนะคะ ที่คอเนี่ยเขาก็มีสร้อยห้อยอยู่ ซีจยาก็เลยเอื้อมมือเนี่ยไปดูสร้อย แล้วผีภัยแล้งมันลืมตาแบบไม่ทันตั้งตัว แถมจับมือซีจยาไว้ ซีจยาก็ตกใจ แต่เข้าจริงนะ ซีจยาน่ากลัวกว่าผีกับปีศาจอีก เพราะซีจยาบีบคอผีภัยแล้งแล้วหัก อ้าว ชาวบ้านเขาจัดการผีภัยแล้งยากมากนะ ถ้าพลาดก็ตายเลย แล้วซีจยาเนี่ยก็บีบคอผีที่เดียวหักเลยค่ะ มันก็โดนบีบคอมันก็เลยอ้าปากบ้วนนิ้วคนตายออกมา ซีจยาตกใจก็เลยชกมันหน้ายุบไปอีกแถบ นี่บอกแล้วว่าซีจยาน่ากลัวกว่าผีไปอีก ทั้งหมดนะคะ นักพรตทั้งหมดพากันตกใจ แต่พี่เยนี่แหละที่ห่วงน้องในขณะที่ชาวบ้านก็พากันอึ้งแล้วถามอาจารย์ตัวเองว่าหุบเขาเซินหนงมียารักษาไหม เพราะเมียพี่เนี่ยโดนปีศาจภัยแล้งจับมือ และแถมชกปีศาจภัยแล้งอีก โถพี่เย อาจารย์เลยบอกว่าเธอห่วงมัวเมียเธอ อาจารย์เลยบอกว่าเธอจะห่วงมือเมียของเธอทำไม เธอไปดูปีศาจแพแรงโน่น มันคอหักหน้ามันก็ยุบแล้วเพราะลูกเพราะเมียของลูกศิษย์นี่แหละ ซีเจยาก็เลยแก้ตัวว่าตัวเองตกใจก็เลยบีบคอมันแรง อาจารย์พี่เยเลยบอกว่า แต่ต่อให้อาจารย์ทุ่มเทสุดก็ยังบีบคอ มันก็ยังไม่หักหรอกนะ พี่เยนี่ขายขำเก่งมาก บอกอาจารย์ว่าผมต้องการแค่ซีจยา ผมไม่ต้องการคนอื่น ผมไม่มีเพื่อนผู้หญิง พอพี่กลัวว่าเมียจะโกรธ เข้าใจผิดพี่ไม่ต้องย้ำขนาดนั้นก็ได้ อาจารย์เลยถามว่านี่ภรรยา เธอ เธอชอบให้ภรรยาเรียกอาจารย์เย่เหรอ พี่เยเลยบอกว่าไม่ชอบ แล้วทำไมยังให้เรียกว่าอาจารย์อยู่ล่ะ พี่เยเลยบอกว่าถ้าภรรยาพอใจผมก็พอใจสรุปแล้วนะคะ ก็แล้วแต่เมียพี่ เออ เมียพี่พูดอะไรก็ถูกหมด ไม่เคยขัดนะคะ เมียพูดอะไรถูกหมดนะ คือร่างกายอสูรของพี่เย่ต้องคู่กับร่างหญิงสุดขั้วของน้อง ฉะนั้นเนี่ย การจะรักษาอาการของร่างกายอสูรเวลาที่มันกำเริบได้เนี่ย ก็ต้องบำเพ็ญคู่กัน และสองคนนี้ก็มี love scene service ดีค่ะ ต่างคนต่างช่วยกันบนเตียง แล้วมันก็เป็นแบบบรรยายด้วย และนัทเคยพูดให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า เรื่องนิยายเรื่องนี้มันมี เอ็น ซี แบบบรรยาย คือน้องเริ่มต้นให้ขึ้นให้พี่ก่อนด้วยซ้ำ จูบแบบเออคนไม่เคยอ่ะ เออ แล้วมันก็จะมีเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ครอบครัวหนึ่งต้องการหลานชายมาก ก็คือเขาไปโรงพยาบาลแล้วไปบังเอิญไปเจอคนพวกเนี้ย หากภรรยาของลูกชายมีลูกสาวก็จะให้ทำแท้ง แต่หากทำแท้งบ่อย ก็คือผนังมดลูกก็จะบางนะคะ แล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพของแม่ แม่ของผู้ชายคนนั้นต้องการหลานชายมาก คือเด็กนี่เนี่ยอาจจะเป็นร่างหญิงสุดขั้วแบบน้องซี แต่กลายเป็นว่าเป็นร่างหญิงครึ่งหนึ่งของซีจยา หมอเดินออกมาให้เซ็นเอกสารเอาแม่ไม่เอาลูกชาย ก็คือยายแก่นั้นไม่พอใจนะคะ ก็คือหยาบคายสุดๆ ก็คือไม่เอาแม่ไว้นะคะ แต่จะเอาลูกชาย เออ แต่หมอไม่ยอม สุดท้ายไม่สามารถรักษาเด็กไว้ได้ ส่วนแม่ก็หัวใจหยุดเต้น พี่เยก็เลยกางข่ายอาคม แต่เมื่อกางข่ายอาคมอาข่ายอาคมแตกก็รองรับไม่ไหว อาหยินจากเด็กที่ตายเป็นของหวานของบำรุงสำหรับผีเล่ร่อน ดังนั้นผีเล่ร่อนนับพันจึงเร่งมาที่โรงพยาบาลพร้อมกัน เรื่องซีเรียสช่วงท้ายๆก็ต้องรออ่านเล่มสี่นะคะ เอ็น ซี คู่นี้เนี่ยก็ต้องรอดูเช่นกัน เพราะเล่มนี้เป็นแค่อาหารว่างค่ะที่ว่ากันนะคะ ยังไงนะถ้าใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสามารถกดโดเนทเลี้ยงขนมนัทได้ ตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยขอบคุณค่ะ
Hampa, tiada yang kurasa mencinta.